นี่เลยนะเจ้า แก๋งฮังเลตี้เฮาเนี่ยไปวัด อันนี้ต้มงุ้น นี่เลย ป้าเฮามากิ๋นกั๋นดีกว่านะเจ้า มาเจ้าพี่ๆ มากิ๋นแก๋งฮังเลกับต้มงุ้นกั๋นดีกว่านะเจ้านี่ ไปวัดมาเรียบร้อยแล้ว ต้มงุ้น อืม คนบ่หลายนั่นน่ะ ก็บอกเนาะ ตี้ป้อกับนั่งกิ๋นตรงข้ามกั๋นนะ ไปวัดมาแล้ว ตานข้าว ปักตุง ใส่ขันแก้วตังสาม ฟังเทศน์ สรงน้ำพระ แล้วก็เมียบ้าน ปิ๊กบ้าน ปิ๊กมาตานขันข้าวเจ้าตี้ ประเพณีฮีตฮอยบ่าเก่า เฮาต้องสืบไว้ เมื่อกี้ไปวัดปะวัยรุ่นสักตรงหมู่บ้านน่ะ เขาว่าเขาหื้อไปก่อนเฮาสามคน นอกนั้นมันก็คนเฒ่า วันนี้ไปวัดหกโมงเกิ่ง คนบ่หลายเต้าใด ตี้วัดวันนี้ มันผูกเนาะ เปิ้นแก๋งบ่าหนุนมันก็ป้อ ผูกอะ อันนี้เดี๋ยวคั่วหื้อ แก๋งฮังเลเป๋น มีเป๋นหม้อปุ้นนี่ อันนี้จัดคั่วหื้อเลยเจ้า บุญไปซื้อหน่อส้มก่อน ซื้อหน่อส้มสักขวด แก๋งฮังเลนี่นะ มันจึงเหมาะจริงๆ เหมาะ ให้แม่ฮ้องลุกตั้งแต่ตีห้า เตรียมครัว ตานกับข้าว เอาป้อแม่ไปวัด ลูกหลานบ่ปาไป คนเฒ่าก็จะได้ไป ข้ามถนนยาก ตั้งแต่บ้าน บ้านน้องแนนอะหน้าบ้านเนี่ยเปิ้นแปลงถนนน่ะสองเลนอะ อืมรถก็เลยเยอะรถหนัก ไปไหนมาไหนมันก็ยากหน่อย อืม ผักตุ๊บก็ยุบเนี่ย ลูกเจ้า ต้มงุ้นนี่ เหมาะ รสชาติที่คุ้นเคย มา อืม แม้ต้มงุ้นนี่เหมาะเลยจ้ะ
ล้ำต้มฮังเลก็แม่งได้เนี่ย
หอม หอมหันได้ยินก่อน แกง
แม่ได้เนี่ยนะเหมือนว่า
อันเนี้ย
แม่ได้เนี่ยนี่รสดี ไม่ห้า
ดีไหมฮะ
ว่าเล่นมาได้บ่ใส่ ใส่แล้วมันมากินมันมาล้ำมัน ฮ้อน ของ เดี๋ยวตักให้ไหมอย่าโทษ
น้องตาก็
ไปละ
ไปละแบ่งให้ข้างบ้าน
ฮะ
ให้แล้ว
เออ รีไป
เอาเจ้าให้กินด้วยกัน
แต่ตามมันก็เปลี่ยนเจ้าปรุงเจ้าเนี่ย
ถ้าเราแกงมาให้เขาก็เอาแกงไปให้เปิ้น แลกกัน บ้านนั้นแกงนั้นบ้านนี้แกงนี้ เอามาแลกกัน แบ่งให้กันกิน บ้านเป็นลาบคั่ว บ้านเราแกงงุ้น ลาบคั่วแล้วแหละแกงงุ้นเนี่ย พ่อกลัวลูกบอกอิ่มมันนะตักมือ โอ้ย เหมาะจ้ะเออไปปุ้นล่ะ อืม อืม หายดิ ไปแล้วเจ้า บ๊ายบาย